ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ช่องครูเควินหน่อยครับ ขอบคุณครับ
อลิสมาเที่ยวสวนสัตว์กันนะมาหาเฮเควินเห็นไหม นี้ด้วยนะเราไปซูอควาเรียมกัน วันนี้เฮเควินมาทัศนศึกษาเดี๋ยวเราไปหาเฮเควินกันไปไหมครับหาเฮเควินกันนะคะจระเข้ด้วย สนุกไหมคะ ไปเดี๋ยวไปตามหาเฮเควินกัน
ต้องให้อย่างนี้เลยเหรอ ไม่กินลูก โอ้โอ้ ไม่ตะกะนะเนี่ย เฮ้เควินอยู่นี่ค่ะขึ้นมา
เออ
Field trip with friends.
เควิน where here เควิน
Where's here? อ่ะ อ่ะ
อ่ะ
Aqua
เรียม
Aquarium.
Oh look look Bobby look there's a shark over there. There's a shark. เห็นปลาฉลามไหมคะ เห็นปลาฉลามไหมคะฉลามไปไหนคะฉลาม นี่เลยคะ เอาพี่ปลากระเป้า ปลาปลากระเป้านะ ปลาปลากระเป้านะ
Yes. ไปนะ
ไปดูกันนะ
เราไปนะ
ไปดูกันนะ เฮียเคนเคยมาไหมลูก เคยมาแล้ว
โอ้โห
รักกันนะ
ว้าวดูสิดูสิอุ้ย ใช่ไหม ใหญ่ๆไหมคะ ใหญ่ๆเลยเหรอคะ
พี่ปลาอยู่ไหนคะ พี่ปลาอยู่ไหน
ตัวอยู่ไหน ตัวอยู่ไหน
พี่วินดูเลยนะครับลูก ดูพี่เลยนะ
พี่ป่า
ปลาเหรอลูก โอ้โห
Danny and Nika together? Yes. เคนดูบ้างไหม Shark Shark baby.
ชา
Look at the turtle.
พี่พีมีปลาไหมครับ ปลาเยอะไหม ปลา ปลาไหม มีปลาไหม
เดี๋ยวแม่เก็บ กล้องก่อน
โอ้
อ๋อนั่นไงปลาช่อนอเมซอน
โอ้ Kevin stingray over there.
ให้เควินดู stingray ไหม
Oh, very big.
Is that stingray? Yes.
อะไร
A big stingray ปลากระเบน
Stingray. Wow. <laughs> Very big stingray over there. อันนี้อะไรครับลูก
ที่ปลา
ปลา
Big or small fish?
กลางป่าข้างในเลย Hey, let's go. Wow.
กินกับไงคะเควินกลัวไหมคะ
Wow, many fish. Baby.
วันนี้เขาให้อาหาร พี่เขาลง ไปให้อาหารปลาดูสิ
See a fish. That is big fish.
เขาให้อาหาร
อาหารปลาไหมให้อาหารปลาไหม พี่พี่ให้อาหารปลา
ให้อาหารเยอะแยะเลย
They're eating they're eating shellfish. They're eating green shark.
นี่คือ baby shark.
Baby shark. Baby shark ตึงตึงตึงดึงตึงดึงตึง Baby shark ตึงตึงตึงดึง Baby shark ตึงตึงตึงดึงตึงดึง Baby shark ปลาปลาช็อกตึงตึงตึงดึงตึงดึง ปลาปลาชักตึงตึงตึงดึงตึงดึงตึงปลาปลาชัก ปลาหมอทะเลตัวเบ้อเร่อเลย Bye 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 จุ๊บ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  Peekaboo peekaboo อ๋อ peekaboo peekaboo จิกา
เควินหาคุณนาย
เควินหันมานี่ไหมเออ
เอาถ่ายรูปดิ
เออเอาทำท่าเอาทำท่าแบบภูมิฐาน เลิศ เห็นเห็นไอ้นี่แล้วอะ คือมันเป็น
เป็นอะไรสส
อยู่แนว เออ ดีมีแบบว่าพี่ที่รู้จักกัน เป็นแบบ น้อง
Fish.
น้องดูได้
Say hi, say hi, say hi to camera. Hi. Turtle. Uh. Have fun. Have fun. Bye bye, bye bye, bye bye นะ เต่ามาค่ะ Dancing. Dancing. Oh. สนุกไหมครับ สนุกครับ เอ๊ะ พี่วินทานอะไรครับลูกอลิสกินอะไรคะ
อร่อยไหม
อลิสอลิส yummy
เป็นบิ๊กแวนใช่ไหมคะ
เดินไปไหนคะ เควินลูก เพื่อนกินหมดแล้วลูก
ทำไมคะ
ไม่มีใครเหลือละ เควิน you want pee pee? Yes.
No.
Oh no, oh no. นี่ไปไหนลูก มีคนทักทายค่ะ
น้องอลิสน่ารัก
บ๊ายบาย แม่ไปรับนะคะ
บ๊ายบายไหมคะ
บ๊ายบายเฮียเควินบ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่สุด